สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราจะมาเรียนวิชาโปรแกรมประมวลผลคำนะคะ รหัสวิชา สองศูนย์สองศูนย์สี่ ขีด สองหนึ่งศูนย์สอง นะคะ Word Processor ค่ะ ขอแนะนำตัวเองนะคะ ครูผู้สอน ครูชื่อครูปัญจพรจันเจย แผนกวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจนะคะ วิทยาลัยสารพัดช่างนครราชสีมานะคะ อ้าวต่อไปเรามาดูความหมายของโปรแกรมประมวลผลคำนะคะ โปรแกรมประมวลผลคำภาษาอังกฤษก็คือ Word Processor นะคะนักเรียน เป็นระบบการจัดเตรียมเอกสาร Document Preparation System นะคะ เป็นโปรแกรมคอมพิวเตอร์ประยุกต์นะคะที่เราผลิตขึ้นมาเพื่อใช้ในการ จัดรูปแบบเอกสารการพิมพ์นะคะ ซึ่ง มันมีมาตั้งแต่ ยุคแรกๆของคอมพิวเตอร์สำนักงานนะคะ โปรแกรมคำนวณประมวลผลคำเชิงพาณิชย์ที่เป็นที่นิยมก็ได้แก่ Microsoft Word Word Perfect นะคะ ส่วน Open Source ก็จะมีโปรแกรม Office dot org แล้วก็ Writer แล้วก็ Kword นะคะ ส่วนโปรแกรมประมวลผลคำที่เราใช้ บน Cloud Storage นะคะ ก็คือ Google Doc นั่นเองนะคะ สำหรับสื่อการเรียนการสอนที่เราจะใช้นะคะ ก็คือครูจะใช้ Google Classroom นะคะ เวลานักเรียนจะเข้า Google Classroom นะคะ นักเรียนก็ต้องเข้ามาที่ เก้า จุดนะคะ ตรงนี้แล้วก็เข้ามาที่ Classroom นะคะ มันจะให้นักเรียนดูว่านะคะ นักเรียนจะต้องกดบวกนะคะ เพื่อเข้าร่วมชั้นเรียนนะคะ เข้าร่วมชั้นเรียนเขาก็จะให้ใส่รหัสของชั้นเรียนนะคะ ตรงนี้ลงไปนะคะ ซึ่งรหัสชั้นเรียนเนี่ยครูผู้สอนก็จะเป็นผู้บอกนะคะ รหัสชั้นเรียนของวิชาเราก็คือ ดี ห้า สี่ เค บี บี เอส นะคะ ตรงนี้ นะคะ นักเรียนก็เข้ามาดูได้นะคะว่างานของชั้นเรียนมีอะไรบ้าง นะคะ ก็คือมันจะมีตั้งแต่คำอธิบายรายวิชานะคะ แล้วก็หน่วยการเรียนรู้ตั้งแต่หน่วยที่หนึ่งถึงหน่วยที่สิบครูจะใส่ไว้ให้ นะคะทั้งหมดเลยนะคะ ก็จะเป็นเนื้อหารายวิชาแต่ละหน่วยใบงาน แล้วก็ ขั้นตอนของการประเมินผลนะคะ ซึ่ง ในเรื่องของ การเข้าร่วมชั้นเรียนนักเรียนก็สามารถเข้ามาดูได้นะคะว่าครูผู้สอนเนี่ยมีใครบ้างที่เป็นครูผู้สอนของนักเรียนนะคะ แล้วก็ นักเรียนสามารถเข้ามาร่วมชั้นเรียนได้อีกวิธีหนึ่งโดยการพิมพ์อีเมล แล้วก็ อันนี้เป็นเป็นการที่ให้พิมพ์อีเมล แล้วก็ครูเชิญเข้ามานะคะ ตรงนี้ ก็สามารถเข้าร่วมได้ ส่วนงานที่มอบหมายนะคะ มันก็จะมีคะแนนให้นะคะจากตรงนี้นะคะ ถ้า มีการอัปโหลดไฟล์เข้าไปต่างๆ อะไรเนี่ยครูก็จะสามารถให้คะแนนแล้วก็เก็บในลักษณะออนไลน์ไว้ตรงนี้ได้เลยนะคะ อันนี้ก็คือลักษณะของ การเรียนการสอนใน Classroom นะคะ ตรงนี้